วิธีนี้จะเป็นการทำความสะอาดคราบเกลือสำหรับคนที่ไม่ต้องการแช่หรือว่าซักนะครับ เช่นเราเพิ่งได้กางเกงมาใหม่ๆ เพิ่งใส่ไม่กี่เดือนแล้วก็มีคราบเกลือขึ้น แต่ก็ยังไม่อยากแช่ แต่ถ้าเกิดว่าใส่มานานมากๆ หรือสกปรกจริงๆอะครับ ผมแนะนำให้แช่หรือว่าซักจะดีที่สุด เพราะอาจจะทำให้ผิวหนังของเราติดเชื้อจากคราบสกปรกที่สะสมมาเป็นระยะเวลานานได้ครับ หลายๆคนที่ทำงานกลางแจ้งสภาพหน้างานก็ทำให้มีเหงื่อออกเยอะ หรือทำกิจกรรมต่างๆ แล้วเหงื่อออกโดยเฉพาะมาในสภาพเหงื่อเปียกทั่วมาครับ กลับบ้านมาเวลาแห้งแล้วก็คงจะเจอปัญหาคราบเกลือติดตามกางเกงยีนหรือว่าแจ็คเก็ตเดนิมแน่นอน นอกจากเหงื่อบางคนจะเป็นกรณีพิเศษที่มีแร่ธาตุอยู่น้อย อาจจะไม่ค่อยได้เจอปัญหาคราบเกลือบ่อยๆ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีครับ หลังจากเห็นคราบเกลือแล้วครับ แนะนำให้รีบทำความสะอาดทันทีจะดีมากๆ เพราะยิ่งปล่อยไว้นาน มันจะทำให้คราบสะสมขึ้นเรื่อยๆ เป็นก้อนขนาดใหญ่แล้วก็ฝังแน่น จะยิ่งทำความสะอาดยาก อาจจะต้องใช้วิธีแช่ผ้าหรือว่าซักไปเลยครับ ก็การเตรียมอุปกรณ์ก็จะมีสเปรย์ Denim Essence แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นน้ำเปล่าได้ครับ แปรงขนม้าหรือแนะนำเป็นแปรงขนอ่อนนะครับ ไม่อยากให้ใช้แปรงขนแข็งๆ เพราะว่าอาจทำให้เกิดรอย fade เป็นรอยแปรงได้ แล้วก็ผ้าสะอาดครับ เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วเราก็เริ่มฉีดสเปรย์ให้ชุ่มก่อนนะครับอันดับแรกใครที่เป็นคราบแบบสะสมมาหลายวันแล้ว แนะนำฉีดทิ้งไว้ก่อนสักประมาณ 5-10 นาที ให้คราบพองตัวครับ มันจะได้ทำความสะอาดได้ง่าย หลังจากนั้นเราก็ใช้สเปรย์ฉีดอีกรอบนึง ไม่ต้องรีบนะครับ ฉีดทีละจุด ไม่ต้องฉีดทีเดียวให้ทั่ว แล้วเราก็ใช้แปรงขนม้าปัดไปในทิศทางเดียวกัน อย่าถูไปถูมานะครับ เพราะอาจจะทำให้เกิดรอยเฟดของแปรงที่เราปัดแรงๆได้ครับ ใช้แปรงขนม้าปัดเรียบร้อยแล้ว ให้เราฉีดสเปรย์อีกครั้ง แล้วก็ใช้ผ้าสะอาดเช็ดคราบได้เลยครับ ทำแบบนี้ไปทีละจุด ค่อยๆเคลียร์ไปทีละคราบนะครับ ไม่ต้องรีบ เพราะถ้าเราฉีดสเปรย์ไปทีเดียวทั่วทั้งกางเกงยีนหรือแจ็คเก็ตเลยนะครับ เราอาจจะปัดไม่ทัน แล้วก็ทำให้ตรงจุดอื่นๆสเปรย์แห้งก่อนได้ แล้วเราก็ต้องมาฉีดใหม่อีกครั้งหนึ่งอีก ซึ่งก่อนหน้านี้เราฉีดมาเพื่อให้คราบเกลือมันชุ่มมาแล้วรอบนึงครับ สำหรับใครที่อยากทำข้างในด้วยก็ขั้นตอนเดียวกันเลยครับ ฉีดสเปรย์แล้วก็ใช้แปรงขนม้าปัดได้เลยไม่ต้องรอเพราะว่าถ้ามีความชื้นอยู่แล้วจากที่เราฉีดด้านนอก หลังจากนั้นก็ฉีดอีกรอบแล้วก็ใช้ผ้าสะอาดเช็ดออกครับ การที่เราฉีดด้านในเนี่ยครับมันจะช่วยลดความเหนียวของผ้าไปด้วยในตัว ไม่ว่าจะเป็นแจ็คเก็ตเดนิมหรือว่ากางเกงยีนสามารถทำได้หมดเลยครับเผื่อใครไม่เคยฟังหรือว่าดูคลิปเก่าๆของผม แล้วก็สงสัยว่าทำไมผมต้องใช้ทั้งแปรงขนม้าแล้วก็ผ้า เพราะแปรงขนม้าครับจะช่วยปัดสิ่งสกปรกตามซอกผ้าได้เป็นอย่างดี แต่บางครั้งเศษที่เราปัดอาจจะออกไม่หมดในสภาพพื้นผิวที่เปียก เพราะแปรงขนม้ามีลักษณะที่อ่อนแล้วก็นุ่ม ผมเลยต้องฉีดแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดคราบซ้ำอีกครั้ง เพื่อให้คราบหลุดออกมาครับสำหรับคราบเกลือที่ติดอยู่บนกางเกงยีนหรือว่าแจ็คเก็ตเดนิมนะครับมักจะเป็นอุปสรรคของนักปั้นเฟดที่จะได้พบเจอกันบ่อยอยู่แล้วสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการทำความสะอาดโดยที่ไม่ต้องแช่หรือว่าซัก แล้วก็คลิปนี้ผมจะไม่ skip หรือว่าตัดวิดีโอออกนะครับ ผมจะปล่อยยาวแล้วก็เร่ง speed วิดีโอไปแทนนะครับ จนกว่าผ้าจะแห้งเลย กรณีคอปกเสื้อก็ทำได้เช่นกันนะครับสำหรับใครที่เห็นว่าคอปกเสื้อมีคราบสกปรกหรือมันค่อนข้างที่จะเหนียวเหนียวแล้วต้องการทำความสะอาดเบื้องต้นก็สามารถใช้สเปรย์ขจัดคราบได้ ขั้นตอนก็ทำวิธีเดียวกันเลยกับการขจัดคราบเกลือที่เราเห็นมาก่อนหน้านี้ แต่มันก็อาจจะไม่ได้สะอาด 100% มันก็สู้ซักหรือว่าแช่ไม่ได้อยู่ดีนะครับ หลังจากทำความสะอาดเสร็จหมดครบทุกขั้นตอนแล้วนะครับ ใครที่จะใส่ลุยต่อก็ใส่ลุยได้เลยไม่ต้องรอให้แห้งนะครับ โดยเฉพาะคนที่ซื้อสูตรเย็นไปครับ จะให้มีประสิทธิภาพและได้ผลที่สุดก็คือฉีดเสร็จแล้วก็ต้องใส่ทันที ผลจากสเปรย์ไม่มีสารเคมีทำให้ก่อการระคายเคืองกับผิวหนัง หรือว่าแพ้แต่อย่างใดสามารถใส่ได้สบายใจครับ แต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยรอให้แห้งแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆ ให้ดูว่าหลังจากผ้าแห้งแล้วเป็นยังไง เมื่อกี้มีช่วงหนึ่งที่เครื่องร้อนนะครับ iPhone ก็เลยเข้า Emergency Mode ผมก็เลยคิดว่าสงสัยน่าจะเป็นเพราะว่าเคสผมแล้วล่ะครับ เพราะใช้เคสค่อนข้างที่จะหนามาก เป็นเคสของ Gear 4 รุ่น Denali Snapback ซึ่งถ้าใครที่เคยใช้อาจจะรู้ว่าเป็นเคสที่หนามากๆ แล้วก็วัสดุที่เขาใช้เป็นวัสดุ D3O ที่เป็นยางผสมพลาสติก ค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็รับการกระแทกได้ดีในระดับหนึ่งเลย แถมเคสก็ยังมี MagSafe เอาไว้ชาร์จได้อีก ตอนนี้ผมก็ถอดเคสออกไปเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อที่ว่าเครื่องจะได้ระบายความร้อนได้ดี ระยะเวลาตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ 55 นาทีแล้วครับ ผ้าก็แห้งโอเคแล้ว จากคลิปก็จะเห็นได้เลยว่าผลจากการใช้สเปรย์ทำความสะอาดขจัดคราบเกลือก็ไม่ได้มีผลให้สีของผ้าเพี้ยน กัดสีหรือผ้าเป็นด่าง สามารถใช้ได้อย่างสบายใจได้แน่นอนครับ สำหรับแจ็คเก็ตในคลิปที่เห็นอยู่ที่ผมใช้ทำความสะอาดคราบเกลือก็เป็นของซามูไรยีนแบรนด์จากทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ เป็นอีกแบรนด์ที่โด่งดังในวงการยีนแล้วก็มี detail ที่จัดจ้านแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ฉบับเฉพาะตัวของทางซามูไรยีนมากๆ แจ็คเก็ตตัวนี้ชื่อรุ่น S555 SJC เป็นทรง Type 1 ก็ถือว่าเป็นรุ่น Limited เพราะว่าใช้ฝ้ายจากทางซามูไรปลูกขึ้นเองที่ญี่ปุ่น การจะออกในรุ่นของ SJC หรือที่ย่อมาจากซามูไรยีนคอตตอนนะครับ จะออกได้แค่ปีหนึ่ง1รุ่นถึง2รุ่นเท่านั้น เพราะว่าจะต้องใช้ระยะเวลาในการปลูกแล้วกว่าจะได้เก็บเกี่ยวอีก ระยะเวลาในการสวมใส่ของผม ตัวนี้ในวันที่ 30 พฤษภาก็จะครบ 533 วัน หรือว่าเกือบ 1 ปี 6 เดือนครับ ก็จะปลดประจำการส่งไม้ต่อให้แจ็คเก็ตตัวใหม่ที่จะมาแข่งรายการ Red Line Rally ปีที่ 3 หรือ RR3 ที่จะเริ่มใส่วันที่ 1 มิถุนายน 2024 นี้ครับ ใครสนใจแจ็คเก็ตซามูไรยีนตัวนี้อยากจะให้รีวิวแจ้งมาได้เลย เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมารีวิวให้ชมกันเล่นๆได้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือคลิปสำหรับการทำความสะอาดคราบเกลือโดยไม่ต้องแช่และก็ซักครับ ขอบคุณที่รับชม ขอให้ใส่ยีนในทุกๆวันอย่างมีความสุข สวัสดีครับ